สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับรายการนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครั้งต่อไปนำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยไข่มดแดงค่ะพี่น้องค่ะ มีหม่ำนำเด้อค่ะนี่ หม่ำงัวเด้อค่ะ หม่ำงัวย่าง แล้วก็มีไก่ย่างนำ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ ผักกะเต็มสวนคือเก่าอาญะพี่น้อง มาซิมเลยค่ะ ก้อยเองเลยค่ะนี่ แซ่บ อาหารหากินยากพี่น้อง อาหารชั้นสูง <laughs> ผักสดๆ เอาออกจากสวน แซ่บๆ กันนะคะเด้อ มึงมาละพี่น้อง หม่ำ เอาถอดออกจากไม้รถ หม่ำเนื้อเบิ่งพี่น้อง แซ่บ กินกับลูกโดด ส้มกำลังดี รสชาติ ซดเอาเลยค่ะนี่ ฝนตกค่ะเมื่อคืน ลมว้อยๆ เหรอมื้อนี้ บ่ฮ้อนปานใด หาพาข้าวพาปลามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เสียงบ่ทันได้ปกติ เป็นหวัด ปิ้งไก่ ก้อยไข่มดแดงนี่มันสุดยอดเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อีสานบ้านเฮา ผักหอมป้อม ผักชีจีน สะระแหน่สดสด เอาออกจากสวนพี่น้อง หอมแดง มาละ เข้ากัน ซดอีกกันนะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แซ่บๆ ค่ะ